นี่ท่าน ข้ากลับมาแล้ว ไม่ต้องห่วง ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ องค์ชายเผิงและองค์หญิงหงได้อยู่ด้วยกัน หลับให้สบายนะ องค์หญิงหก
ท่าน
เฮ้ยยาองค์หญิงหกเราได้เจอกันแล้ว
ใช่แล้ว100 ปีแล้วสินะ
ใช่แล้วพวกข้าคิดถึงเจ้านะจะไปไหนเนี่ย
ข้าจะไปแล้วล่ะ
อ๋อ
ข้าทำในสิ่งที่เสี่ยวเผิงมอบหมายแล้วก็อยู่จนวันสุดท้าย ข้าวางแผนที่จะปลดปล่อยจากทางโลกและการเกิดใหม่ ข้าดีใจที่ท่านอยู่ที่นี่มาเริ่มลากันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบข้าเพิ่งดูหนังสือสมรสกับเทพแห่งการจับคู่จะมีข่าวดีนะ
อะไรนะ
เจ้ากับองค์ชายเผิงจะได้เจอกันในชาติหน้าเจ้ายังมีโอกาสอยู่ด้วยกันรู้ไหม
ท่านอย่าล้อเล่นเลย
เอ้ยคนอย่างข้าจงขุยไม่มีการพูดเล่นอยู่แล้วฟังนะองค์ชายเผิงยังไม่ได้ไปเกิดใหม่เขาต้องอยู่ในแม่น้ำหวังชวน100 ปีเพื่อรอเจ้ากลับชาติมาเกิด
จริงเหรอ
ตอนนี้เรายังได้เจอกันแต่หลังจากที่เจ้ากลับชาติมาเกิดเจ้าก็คงจำพวกเราสามคนไม่ได้
ท่าน เขากับข้าจะจดจำความเมตตาของท่าน
เออ
ดูแลตัวเองด้วยนะเราควรอำลากันที่นี่
เออลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนนะ
<laughs> ข้าจะไปตามหาเจ้าเนาะ
ผู้จิตใจดีจะได้รับการตอบแทน คู่รักจะมีความสุขตลอดไป
ใช่เราไปได้แล้วล่ะ เดี๋ยว
พี่ใหญ่เกิดอะไรขึ้น
ข้ารู้สึกไม่ดีเลย
รู้สึกไม่ดีเหรอ
รู้สึกว่าเป่ยโตอยู่ไม่ไกล
อืม เอ๊ะ
อะไรนะ
ไม่นะเขาต้องขัดขวางเรื่องนี้อีกแน่ เขาจะต้องเปลี่ยนจุดเริ่มต้นนี้แน่
อะไรนะ จะเปลี่ยนอดีตเหรอ
ข้าคิดว่าเราต้องตามหาองค์หญิงหก เราปกป้องโชคชะตาของเขาไม่ได้ชั่วชีวิต เราจะไม่ยอมให้การแต่งงานต้องโดนทำลายแน่
พี่ใหญ่พูดถูก
อืม
ต่อให้พวกเราตายก็ต้องทำให้มีความสุข
น้องรอง ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น เราต้องให้เจ้าแม่กวนอิมช่วยก็เท่านั้นเอง
ใช่ เจ้า
เทพเจ้าเจ้า
เจ้า
แม่กวน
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 อิม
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 จงขุยอย่าชักช้า ไปที่ยุคราชวงศ์จิ้นและหาชีวิตอดีตขององค์หญิงหกกับองค์ชายเผิง
ครับ
นี่คือคำสั่งเอ็กเซียนฮ่องเต้ถ้าอยากปกป้องโชคชะตาของเขาในอนาคตท่านก็ต้องปกป้องโชคชะตาในอดีตด้วย สัญชาตญาณบอกข้าว่ามีคนอยากทำลายมัน เป่ยโตอยากเปลี่ยนประวัติศาสตร์
พี่ใหญ่ท่านพูดถูกจริงตามนั้นเลย
ฟังนะ บนสวรรค์ ได้พัฒนาวิธีการเดินทางข้ามเวลา ด้วยคาถาวิเศษนี้ท่านจะกลับไปที่ยุคราชวงศ์จิ้นได้
เออเออ เราจะเป็นคนแรกบนสวรรค์และโลกที่ได้เดินทางข้ามเวลาเลยนะ <laughs> เยี่ยมไปเลย
เอ้ยน้องเล็กตั้งสติหน่อยระวังภาพพจน์
แต่ การข้ามเวลาขัดต่อกฎแห่งธรรมชาติมันไม่ควรใช้เว้นแต่จำเป็นจริงๆในขณะที่ท่านจะหยุดความโรแมนติกไม่ให้ถูกทำลาย ช่วยชีวิตบนสวรรค์และโลก ข้าจะยกเว้นให้ ท่านต้องพึ่งตนเอง
เออ เออดีเลยงั้นรีบไปกันเถอะ
งั้นก็รีบเลยแล้วก็การเดินทางข้ามเวลานี้ยังอยู่ในขั้นทดลอง อาจมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยได้
เราเป็นหนูทดลองเหรอ เออ พี่ใหญ่งั้นข้าไม่ไปนะ
น้องเล็กหยุดพูดฟังท่านก่อน
เจ้าไม่เป็นอะไรหรอก เจ้าได้รับโอกาสนี้แต่ก็ทิ้งมันไป
เออไม่เป็นไรแน่นะ
น้องของเจ้าแห่งสวรรค์ไม่ควรทำตัวเช่นนี้
<laughs> นี่ท่านอย่าถือสาพวกเราเลยน้องเล็กเขาเป็นคนตลกแบบนี้เหรอ
เออ <laughs> ครับ
เขาแค่ล้อเล่นเท่านั้น ใช่ไหมล่ะน้องเล็ก
โอ้ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับเออข้าล้อเล่นนะ
เออ <laughs>
<laughs>
ตลก
ดีใจที่ได้ยิน นี่คือคู่มือการใช้งานสำหรับเดินทางข้ามเวลา แล้วก็ นี่คือสมองกลแบบพกพาดีกว่าของเทพแห่งการจับคู่เง็กเซียนฮ่องเต้อยากให้ท่าน
เออ
ข้าจะส่งท่านไปที่อุโมงค์เวลาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนท่านเจ้าแม่กวนอิม รบกวนท่าน ขอเวลาให้พวกเราเตรียมตัวหน่อย เช่น เสื้อผ้าในราชวงศ์จิ้นเป็นยังไง แล้วก็เตรียมสมุดลายเซ็นไปป่าไผ่เจ็ดเซียน แล้วมารยาทต้องทำยังไง แล้วคำพูดคำจาในยุคนั้นต้องทำยังไง
เฮ้ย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 น้องรองน้องรอง เจ้าก็ยังไม่โตนี่
โปรดเมตตาด้วย
อืม
ฟังนะ วิธีเดินทางข้ามเวลา มันฝืนธรรมชาติ หากพบใครก็ตามที่ท่านรู้จักที่นั่น ก็ไม่ต้องแปลกใจ กลับมาเร็วๆนะ อย่าช้าล่ะ